สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวเมษเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ The Fool ไพ่สองดาบค่ะ และเป็นไพ่ The Magician นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาววันพุธค่ะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคนเนี่ย อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง ระยะห่างนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ เนาะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ long distance relationship นะคะ ความสัมพันธ์ที่ มีอุปสรรค โดยเป็น ระยะทางและเวลาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนตัวไม่ได้ไกลค่ะ อยู่ใกล้กันนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าไกลมันห่างกันเหลือเกิน ใจมันห่างกันเหลือเกิน นะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ยัง ไม่มีแนวโน้มที่จะมั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันไปเรื่อยๆ อยู่แล้วสบายใจก็อยู่ คุยแล้วสบายใจก็คุย อะไรประมาณนี้ ยังไม่มี ความจริงจังอะไรทั้งนั้น เพิ่งเริ่มคุยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนแวะเวียนกลับเข้ามาคุยแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถจะคลิกเข้าผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่สเตรนนะคะ และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวเมษบางคน เขาเรียกว่า กลับมาดูแลตัวเอง นะ กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง กลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะ อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน หรืออยู่ในสถานะที่เพิ่งเริ่มคุยกันอะไรประมาณนี้ แต่มันรู้สึกว่าคุณเอาตัวเองมาเป็น first impression มากขึ้น นะคะ อันดับหนึ่งคือตัวเราเองมากขึ้น นะคะ แล้วก็ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้น ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน มีภูมิต้านทาน ในเรื่องของความรักที่ดีมากยิ่งขึ้น ที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนชาวเมษที่มีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาคุยเนี่ย มันรู้สึกว่าคุณ คุณยังไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจอะไรมากมายขนาดนั้น นะ เหมือนกับดูไปก่อน อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนชาวเมษที่มีคนใหม่ๆเข้ามา หรือว่าเป็น long distance ก็ตามอะนะคะ มันรู้สึกว่าตัวคุณ ตัวคุณก็ถ้าเป็นใน part ของความสัมพันธ์อะ คุณก็เอาใจใส่ดีแหละ แต่ไม่ใช่เอาใจใส่มากกว่า เอาใจ เอ่อ ไม่ใช่เอาใจใส่เขามากกว่าจะเอาใจใส่ตัวเองอะ นึกออกปะ ประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานของความรักตัวเองมากกว่านะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร อยู่ในสถานะไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวเมษก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สิบถ้วย ไพ่เอ่อ High Priestess ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ฮาราแฟน ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ตามหน้าไพ่ ในความรู้สึกของคุณก็โอเคนะ ถือว่า คนคนนี้ค่อนข้างที่จะถูกใจ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะตรงใจ ของคุณ นะคะ คุณคิดว่าคนคนนี้น่าจะนะคะ น่าจะ ใจเย็น อืม ใจเย็นใจดีและมีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ แต่คุณก็ยังเดาคนคนนี้ไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ด้วยความที่เขาอาจจะมี โลกส่วนตัว หรือมีเขตกำแพงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเข้าไม่ถึงอะไรประมาณนี้ นะ แต่คุณก็ยังอยากที่จะ ถือความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะค่อยๆศึกษาค่อยๆทำความรู้จักกันไป ไม่ได้รีบร้อนนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่แฮงแมน ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาว ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ มีชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาววันจันทร์ ชาววันศุกร์ อืม เนาะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คุยคิดถึงใครก็ได้ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเองก็อยากที่จะทำความรู้จักกับคุณนะนะคะ แต่เขาก็ยังแอบมีความวิตกกังวลใจอยู่แหละ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีแผลเก่าๆที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัส มันเลยทำให้ตัวเขาเกิดความ ไม่มั่นใจไม่แน่ใจความกังวลเนาะในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะไป ได้ตลอดรอดฝั่งไหมหรืออาจจะทำให้เขาเสียใจหรือเปล่า แต่ตัวเขาเองอะรู้สึกดีกับคุณนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่อัศวินถือถ้วยถูกอกถูกใจเลยแหละไม่แพ้กับคุณเลยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอืมได้เจอแล้วคนคนนี้อะไรประมาณนี้แต่ด้วยอาจจะเป็นภูมิหลังของเขาเองอะนะคะ ที่เจ็บปวดมาเยอะเนาะเลยทำให้ ตัวเขาเองยังไม่กล้าที่จะเปิดใจมากนักนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ไพ่เดวิลนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็น่าจะยังไปด้วยกันต่อเรื่อยๆนะคะ อาจจะมี หยุดชะงักบ้าง เดินหน้าบ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้สึกว่ามันจะไม่ถอยหลังนะ อืม ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ The Lover ค่ะ อ่า เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า คือมันมีไพ่คู่ขึ้นมานะ เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าและควีนถือไม้เท้า บ่งบอกว่าความรักครั้งนี้ใช้แต่รัก ใช้แต่ความรู้สึกไม่ได้ มันต้องใช้เหตุผลนะคะ ควบคู่ไปกับความรู้สึกที่ ที่ไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์นึกออกปะเป็นความรู้สึกที่มันมีเหตุผลประกอบไปด้วย และมีการวางแผนความสัมพันธ์ที่เป็นขั้นเป็นตอน เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่มีทางที่จะมั่นคง ถ้าหากขาดการวางแผนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด subscribe ค่ะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ